สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ หมักเสาวรสครับ กับแจ่วเด้อ แจ่วผง แจ่วผงครับ มาครับ นำกันเด้อ แซ่บๆ ด้วยกันเด้อ น้ำลายแตกแท้ครับ เบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อ นะครับ จวดครับ จวด เดี๋ยวพาสิเอาแจ่วที่โห้ยนะครับเด้อ บักพริกครับ น้ำตาล เกลือครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ครับ ใส่ครับ ย้ายไว้จักสี่อันเลยครับเด้อ โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวไปตักกินเลยครับ มาเลยครับเด้อ น้ำลายแตกครับ เบิ่งคลิปนี้มักก็กดติดตามให้เด้อครับ กดให้กำลังใจเด้อครับเด้อ เบิ่งครับ กดให้ใส่ในก็ได้ครับ ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะตกแตกเลยเนี่ย แซ่บด้วยกันครับผม มา น้ำลายแตกครับ หวานครับ หวานจักหน่อยเด้อ อมเปรี้ยวครับ มา บักเสาวรสครับ มาครับ อันที่สอง แกะแล้วกันนะครับเด้อ จวดเลยครับ จวดเลย ตาแจกเป็นฟางเลยนะ ไปเบิ่งบ่เข็ดแข้วนำ บ่แม่นดอกครับ เนี่ย แบบง่ายๆ ครับตัวนี้ มันง่ายครับตัวนี้ จะได้สองคำใหญ่ๆ ไปนะครับ สุดยอด สุดยอด มาเลยครับเด้อน้ำลายแตกน้ำข่อยเด้อ หาซื้อนะครับแบบผมนี่แหละครับ แจ่วพริกผงห้าเพิ่ม ส้ม ครับอันที่สาม เดี๋ยวยังอันนะครับเด้อ มาเด้อมาเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อให้กำลังใจบ่าวภาสนะครับ กดติดตามกดไลค์ด้วยครับเด้อ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่คือส้มแท้ บางหน่วยนะครับหน่วยกับหวาน นะครับสิเบิดบ่ครับเด้อ บืนใส่กันเด้อ บืนบืน มันแซ่บนะครับ มันบ่แม่นส้มเบิดเด้มันหวานจักหน่อยเด้ ห้า ครึ่งเลยครับ ที่หกเลยครับ สุดยอด หาซื้อนะครับเด้อเสาวรสลองเบิ่งครับ เด็ดขนาด จะเจียวดีครับ สุดยอดสุดยอด แจ้งเลยครับ ขับรถไปเนี่ย ขับรถยังกะย่างครับเรื่องง่วงเนี่ยกินบักนี่ครับไปจวดเลยครับบ่ต้องกินกาแฟหรอกกินอันนี้รวดจวดเลย ตาแจ่งยังปัง หกครึ่งเนี่ย สามหน่วยนะครับ แถมหลักชุดๆ อีหลี ของแท้บ่เจ้า จวดบ่บัด เซาไข้เลยครับ ไผไข้ก็แจ้งเลย เซาไข้เลยนะ แห้งขนาดเลย กินแล้วเซาไข้เลย จวดขนาด เอาเบิดครับ เอาเบิดเลย มาครับ FC เด้อ มาเด้อครับ FC ฝากคลิปนี้จัดให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ เห็นเลย เกลี้ยงครับ ไปเกลี้ยงนะ เบิด อย่าลืมนะครับ มักคลิปนี้กดให้บ่าวภาสด้วยนะครับ ส้มหวานนิดๆ ครับผม บักเสาวรสครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม